สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน แถลงข่าวการจัดงานวันนักประดิษฐ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก Thailand Inventors Day สองพันยี่สิบสาม เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบิดาแห่งการประดิษฐ์ไทย และส่งเสริมผลงานการวิจัยของนักประดิษฐ์ไทยและนานาชาติ สองถึงหก กุมภาพันธ์นี้ ณ อีเวนต์ฮอลล์ ร้อยถึงร้อยสอง ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา
แนวคิดในการจัดงานเน้นในเรื่องของการนำผลิตกรรม นวัตกรรมสู่การพัฒนาประเทศนะคะ ด้วยในส่วนของความคิดสร้างสรรค์ของตัวนักประดิษฐ์ ปีนี้มีความตื่นตาตื่นใจน่าสนใจมากในการนำผลิตกรรมนะคะ การนำนวัตกรรม ของตัวนักประดิษฐ์ไทยนะคะ นักประดิษฐ์นานาชาติ ซึ่งมีมากกว่า หนึ่งพัน ผลงานนำเสนอนิทรรศการที่มีความหลากหลาย ยังมีพื้นที่การไฮไลท์ที่จะสามารถทำให้เยาวชนนะคะ ผู้เข้าเยี่ยมชมนิทรรศการสามารถแลกเปลี่ยนมีกิจกรรมร่วม ทั้งในเรื่องของตัวสกายโดรน ป่าชายเลน งานที่เกี่ยวข้องกับชุมชนไม่มีค่า ดี ไอ วาย ต่างๆจำนวนมาก ยังมีหัวข้อในเรื่องของการเสวนา การบ่มเพาะ การอบรมอีกมากกว่า แปดสิบ หัวข้อ ท่านที่อาจจะไม่สะดวกในการเดินทางมา ทางวช.ก็จัดให้มีในเรื่องของ Virtual Exhibition สามารถที่เขาเยี่ยมชมงานวันนักประดิษฐ์ได้ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ได้ร่วมให้กำลังใจของนักประดิษฐ์ไทย นักประดิษฐ์นานาชาติ ร่วมกันในเวทีวันนักประดิษฐ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในปีนี้ค่ะ